อุปกรณ์เซ็นเซอร์นี้เข้าไปก่อน จะได้เอาไปติดฟิล์มไอ้เซ็นเซอร์กระจกนี่ใส่ไปละ แล้วก็เหลือ ตรงนี้ ก็ประกอบย้อนขั้นตอนที่ใส่ หลังจากที่เรา เสียบปลั๊กจากตรงนี้แล้วก็ ห้อยไว้ก่อนก็ได้ แล้วเรามาเอา กระจกมองหลังเนี่ยใส่เข้าไปก่อน ไม่งั้นจะใส่ยากเลย โอเค เข้าแล้วมันต้องใช้ ใช้คีมบิดตรงนี้เอา เอาคีมหนีบแล้วก็บิด ให้มันขนานกัน นี่หนีบแล้วก็เอียงแล้วก็บิดเข้าไป จากนั้นเราก็จะได้ ใส่อุปกรณ์ตัวนี้เข้าไปเราก็จะได้ ใส่ฝาครอบ โอเค อ่ะเดี๋ยวขอโอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตใช้สองมือก่อน มันไม่ถนัดมือเดียว โอเค จากใส่แล้วก็เสียบปลั๊กแล้วก็ตรวจดู แล้วก็ เอา เอาฝาเนี้ย เสียบขึ้นไปก่อนเพราะเดี๋ยวใส่ทีหลังเดี๋ยวมันจะ ง้างกระจกใส่ยากแล้วก็เอาฝาเนี้ยขยับขึ้นไปก่อน ฝาเนี้ยจะอยู่ประมาณนี้ เออ โอ้ย ไม่เป็นไร หลังก็ได้ แล้วก็เอาอันนี้ใส่เข้าไปโดยการเสียบ เสียบขึ้นไปนี้ เสียบให้ให้เหลี่ยม เหลี่ยมเนี้ยเข้าตรงนี้ก่อน สองข้างเลย เสียบเข้าไปกัน เข้าแล้วก็ดูด้านหลัง ดูด้านหลังนะกดกดลงไป อ่ะคราวนี้ก็เป็นอันเสร็จ เดี๋ยวติดฟิล์ม โอเค เจอกันใหม่คลิปต่อไป